สวัสดีครับผม กับมื้อนี้ครับผมเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพหัสครับ
สวัสดีครับผมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีขวัญฟ้านำเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
ฝากเนื้อฝากตัวนะครับเด้อน้องใหม่
ครับ
มื้อนี้ครับผมเนาะ
ครับ
มาวิเคราะห์ตัวเลขให้ FC ทางช่องครับผม
ครับ
ตัวเลขที่น่าจะมาครับผมเนาะ
ครับพหัส
สวัสดีทาง FC บ่าวเฒ่าครับผมเด้อ
ครับ
FC ขวัญฟ้าครับผมเนาะ
FC แม่หมู
ครับผม แม่หมูพาโชคครับผม นี่ครับผม มื้อนี้บ่าวเฒ่าครับมื้อนี้จังได๋
มื้อ มื้อนี้ครับท่านผู้ชมพี่น้อง
ครับผม
ครับ กับพหัสเนาะครับเนาะ จะมาวิเคราะห์เนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่น
ครับ แนวทางพี่น้องครับ งวดวันที่ 1
1 กันครับผม
กันยายน 2565 ครับ เพราะว่าพหัสบ่าวเฒ่ากับขวัญฟ้าแม่หมูนี่ก็ได้ครับ ไปตามแต่ละสำนักเนาะพหัสเนาะ
แม่นครับผม แม่น
ครับ จะมาวิเคราะห์ให้ FC กับแฟนคลับทั้งช่องครับ ว่าแนวทางจะเด่นตัวใดนะครับ ตัวใดน่าสนใจ
แม่นแม่น
ครับ
72 จะมาบ่งวดนี้
จะมาบ่ครับ คือไปแต่ละสำนักครับท่านผู้ชมพี่น้อง
แม่นครับผม
คือมาตรงกันครับแต่พหัส
ตรงกันตั้งแต่มื้อแรกเด้
ครับ
ตั้งแต่มื้อแรกเลยครับผม 72 จะมาบ่งวดนี้
ครับ
เราจะมาวิเคราะห์สำนักที่ว่าน่าจะติดตามเนาะ น่าจะเข้างวดนี้ครับผมเนาะ
ครับ
ครับผม
ถ้าเป็นเขาดูๆมาแน่ ยังพอใจดีครับผมเนาะ
แม่น
แล้วก็พวกของปานี่แน่
ครับ
ปูกูแก้วแน่
ครับ
หลายเจ้าครับผม มาวิเคราะห์มื้อนี้
ส่วนของบ่าวเฒ่าก็จะมีของคุณปุ้ยบัวใหญ่นะพี่น้องเนาะ
แม่นครับผม แม่นแม่น
แล้วก็หลักร้อยครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ปูกูแก้วครับพี่น้องนะครับเนาะ ครับ
กูแก้ว
แม่น แล้วก็แนวทางของเจ๊แดงนำครับท่านผู้ชมครับ จะเป็นไปนะครับเนาะ ครับ โตไหนนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันครับ
ครับผม
เอาพหัส
เจ้าแรกบอก
เจ้าแรก เอาเจ้าแรกเลย
ถามก่อนลูกพี่ เอาถามก่อน อันนี้พี่เนาะครับเนาะ คือว่า
ครับ
จักปีครับผม มีเมียไป ถามก่อน
มี
เอา
ก็มีแฟนแล้วเด้อครับท่านผู้ชม มีแหละครับผมแต่ว่าตอนนี้บ่าวเฒ่าก็กลับมาอยู่บ้านครับ
ครับผม ครับ
แต่แฟนก็ยังอยู่กับกรุงเทพฯอยู่ครับพี่น้อง ครับ กำลังจะนี่แหละครับ กันหลายอย่างก็จังจะได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
แม่นครับผม หาเงินก่อน
โอ้ย บาดคือมาเจาะแต่เนาะบัดนี้เนาะ ครับ แฟนคลับเขาถาเบิ่งตัวเลข
เอาว่าอัน
ครับ
จักปีแล้วพี่ จักปีแล้วเดี๋ยวนี้ ถามอายุก่อน
อายุบ่ครับท่านผู้ชมครับกะ
ครับผม
40 45
45
45 ครับ ว่าพหัสมาเจาะไอ้สอบถามทะเบียนราษฎร์นี่ครับท่านผู้ชมพี่น้อง
ส่วนผมครับผมเด้อ ส่วนผมนะครับเนาะ
ครับ
41 ย่าง
41
41 ครับผม ประมาณนี้นะครับผม 41 ปี
ครับ
ครับผม ตัวจริงรอกันนี่ครับผมเด้อ
ตัวจริง
บ่เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะ
ครับผม
ครับผม เจ้าแรก
เจ้าแรก
เอาของ
เอาของบ่าวเฒ่าเจ้าแรกจะเป็นของคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
งวดที่ผ่านมาพหัส
เข้าบ่
เข้าสามตัวแตกเนาะครับเนาะสามตัวแตก
สามตัว
แต่เป็นสามตัวโตดด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
ครับสำหรับ FC แฟนคลับทั้งบ่าวเฒ่าเนาะครับเนาะ
คุณปุ้ยดิ
คุณปุ้ยบัวใหญ่
แม่นบ่พี่
แม่นแม่น
แม่น
ครับ บ่กี่งวดที่ว่าจะพลาด
แม่นบ่
งวดที่ผ่านมา 83 บนก็ตรงๆ เนาะครับเนาะ ถือว่างวดนี้ครับ เพิ่นกะตามเลขที่เป็นกระแส 72 มันบ่พี่น้อง
72 ดัง
แต่ว่าของคุณปุ้ยก็ยังมีติด 27 อยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นให้เด่น 0 ครับ ของคุณปุ้ยบ่ใหญ่งวดนี้ ฟันที่ 0
0 เด้อ ฟัน 0 ถ้า 0 มานะ 60 70 พ่อ ผมว่านะ
แม่น นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
ผมเนาะ
ครับ
ถ้า 0 มาจะมีได้มาแค่สองตัว
ครับ
60 กับ 70 ผมวิเคราะห์นะ
ครับ
ครับผม เพราะว่านี่ของปานี่กับนี่ ของปานี่เลขหกตัวครับผมเนาะ มี 67 34 01 ครับผม นี่ครับ
ครับ
นี่ครับ 60 70 ได้ นี่ครับ เลขหกตัวนี่เข้าทุกงวดครับผมเนาะ ผิดแค่งวดเดียวครับผมนี่ หกตัวนี่ตั้งแต่ทายทำมาครับผมนี่
ครับ
ปี 65 ครับผม ย่อๆ ครับผมเนาะ แต่ว่าทายมาโดนแล้วครับผม ปี 65 ผิดแค่งวดเดียวครับผม นี่ครับ
ของปานี่
แต่ปานี่ให้ 70 เนี่ย
ตรงกันกับปานี่ครับ
แม่นบ่
แม่น เพิ่นเด่น 0 แต่ว่า 0 07
อันนี้ 70
ของเพิ่น 07
อ๋อ
07 ครับ ของคุณปุ้ยปัวใหญ่ครับ
ครับ
นี่ครับ จังหวะมาวิเคราะห์ใส่กันกับของปานี่
คนมีตัวเด่นยังคน
ตัวเด่นนี่ของเพิ่นมี 09 03 07
อ๋อ
02 นะครับ
03 ได้
เพิ่นตัวรอง 2 ครับท่านผู้ชมครับ ตัวรอง รอง 202 27 ก็ถือว่าติดกับเลขที่เป็นกระแส แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เด่นพี่น้องครับ
แม่น
บ่ได้เด่นครับ เพิ่นเด่นที่ 0 กับ 07 นี่ก็เด่นกับตรงกับปานี่ นี่คือแค่เจ้าแรก
07 ตรงกันเนาะ
ตรงกัน
แต่ว่าเพิ่นให้วิ่ง 7 บนเนี่ยแม่นบ่
ของคุณปุ้ยวิ่ง 0
0 บน
0 บน
7 กับ 0 บนของเพิ่นให้มา
เลขเด่น
ตรงกัน 0
ตรงกันที่ 0
บนครับผมเนาะ
ครับ
อาจจะมาบางทีวันนี้ 72 น่าจะมาบ่ 72 เอา
เลขกระแสครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ แต่ว่า
ผมว่าเนี่ยนะ ปีกายดังคือกันนี่ 94 ดังมากสิของมากส่วนมากครับผม จะบ่ออกครับผมเนาะ ผมว่า 72 ครับผม
ครับ
ผมว่าน่าจะมายากผมว่าเนาะ ดังโพดครับผม ดังแฮง เอาต่อไปเลยพี่
ต่อไป
ครับผม
นะครับเนาะ ต่อไป ปู่กูแก้ว
ปู่กูแก้ว เอาพี่ผม
ปู่กูแก้วนี่
ข้อมูลบ่ มี อ๋อ ผมบ่มีเนาะ
มีข้อมูลทั้ง
เริ่มจดมา
ข้อมูลที่ผ่านมาครับ ปู่กูแก้ว นี่ครับผม ชุดที่ปู่ให้
แม่น
483 683
แม่นแม่น
แต่ว่า
683 งวดก่อนให้มา 694 ออก 94 งวดที่แล้วให้มา 683 ออก 83 ครับผม แม่น
แม่น
ครับผม
ครับ วิเคราะห์กับประหัสนี่คือเจาะนะครับ สำนักที่ว่าเด่น
น่าจะมา
ที่ว่าแม่น ที่น่าจะมา
ครับ
ครับท่านผู้ชมในคลิปนี้ครับ
ของปู่แก้ว คลิปแรกพี่เนาะ ลง
คลิปแรก
ไปถ่ายเด้ มือแรกไปถ่ายเลย เลยออกปุ๊บไปถ่าย มือหลังมาไปถ่าย ปู่ก็ให้มาเลยครับผม 472 ครั้งแรกครับผม
ครับ
แม่น ครับ ก็ตรงกับเลขกระแสดังครับพี่น้องแต่ว่าอันนี้คือเอามานำเสนอให้รับฟังรับชมกันซื่อๆว่าน่าสนใจ
แม่น แม่น
ครับ
ปู่กู่แก้วให้มาเมื่อเลขออกครับผมเนาะ ต่องวดวันแรกเลย เจ้าแรกด้วย 472 ครับผม ให้มา
ครับ
แม่น
แม่น
วันที่ 17 สิงหาครับผมเนาะ ไปทายมาครับผม ปู่ก็ให้มาเจ้าแรกครับผมเนาะ 472 เลย เจ้าแรกครับผม แม่น
ครับ
แล้วก็มีหลายสำนักพี่น้อง หลังจากนั้นก็
แม่น ตรงกันเยอะ
ตรงกัน มากครับ เยอะ แทบว่าไปที่ไหน
แม่น
มีแต่ 72
72
ครับท่านผู้ชม
แต่ว่าลูกพี่ อั้นแต่นี้เนาะ อั้นครับผม เขามาขึ้นครับผมเนาะ
ครับท่านผู้ชม
เจ้ามือครับผมมากระรับครับผมเนาะ 72 ครับผม
ครับ
อั้นละครับผม
ครับ แต่ว่าปู่ก็มีตัวรองท่านผู้ชมครับ 73 74
อ๋อ
นะครับเนาะ
73 74
ครับ 73 74 แล้วก็เลขธูปปู่กะ 386 683 ครับ
งวดที่แล้วซื้อหลายพันผมนะครับผม งวดที่แล้วซื้อหลายๆ 86 68 ครับ
และ 83 เนี่ย
บ่ซื้องวดที่แล้ว <laughs> แม่บอกซื้อแน่ 83 84 ครับผมเนาะ เจ๊แดงบอกครับผม ซื้อแน่ 83 84 ครับผม บ่ได้ซื้อครับผมเนาะ
ครับ
บ่ได้ซื้อครับผม
ท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่ากับประหัตจังจะสรุปให้ได้ครับ แนวทางที่น่าจะมาช่วงท้ายคลิป
ท้ายคลิป
ครับ ช่วงนี้ก็จะวิเคราะห์ให้
แม่น
ให้ก่อนนะครับ เอาประหัตอาจารย์ใดอีกที่น่าสนใจ
ของผมนะ เลขวิ่งนครปฐม
ครับ
วิ่งตัวเดียว คนโทรมาครับผมเนาะ บ่เป็นหยังครับผม ไปครับผม
ครับ
เลขวิ่งนครปฐมครับผม งวดแรกให้มานะครับเนาะ 9 ครับผม ออก 94 งวดที่แล้วครับผม ให้มา 8 ครับผม ออก 83 งวดนี้ครับผม ให้มา 6 เม็ดเดียวครับผม
6 เม็ดเดียว
ครับผม โอ้ 6 เม็ดเดียวเด้อ ครับผมเนาะ
เม็ดเดียว
แม่นครับผม ก็ถือว่าแม่นครับผม เลขบ่หลายตัวครับผมเนาะ เลขวิ่งแค่ตัวเดียวเองครับผม แต่ว่าส่วนมากครับผมเด้อ ส่วนมากจะเป็นหลัก 10 บนครับผมเนาะ 6 เม็ดเดียวครับผม
ครับ
สำหรับคนมักวิ่งครับผมเนาะ ออกกำลังกายครับผม
ครับ และ
ต่อมาพี่มานี่
ต่อมาพ่อสีครับ
พ่อสี
ท่านผู้ชมครับ
ของลุง
เลขวิ่งพ่อสีถึงว่าทั้งปีนี่พลาดยาก
มันสามตัวลูกพี่
บ่ เพิ่นก็มี เอ้า เพิ่นก็มีตัวเน้นให้อยู่ เพิ่นตัดเด้งวดนี้
อ๋อ ตัด 6 ถิ่ม
เพิ่นตัด 6 เพิ่นว่า 6 เพิ่น 6 คือเป็น แต่ว่าเลขวิ่งของนครพนมนี่
ตัวใด
ฟัน 6
นครปฐม
นครปฐม
ฟัน 6
ฟัน 6 แม่น แต่ว่าพ่อสีเพิ่นว่า 6 มาได้หลักร้อยเท่านั้น พ่อสีเพิ่นเนี่ยก็เด่นไปที่เด่น 7 ครับ แต่ว่ากะหลายสำนัก
เด่น 7 มันดังงวดนี้
ดัง หลัก 10 ดัง บน ดัง
เด่น 7 แม่น เด่นมากงวดนี้
เพิ่นว่า 72 นี่ให้ตัดไปเลย 72 ตัดไป เพิ่นเน้นไปที่ 73 กับ 75 นี่น่าสนใจท่านผู้ชมพี่น้อง
จากการวิเคราะห์นะ
ว่าไง
73 นี่บ่น่ามาก ยาก ขีกมานำกันยาก
ขีกมานำกันยาก
แม่น ขีกช่วงนี้ มันจะเป็นขีกคู่
ขีกคู่กับ 74
72 เสีย 74 เสีย
ครับ เพราะว่า 72 เพิ่นเด่นที่แรก ครับ เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตัด
76 เสีย เลขขีกคู่น่าจะมากันง่ายกว่าครับผมเนาะ
แต่ว่าเพิ่นเน้นที่ 73 กับ 75 ท่านผู้ชม
73 75
73 กับ 75 ของพ่อสี ของลุงสี
ของลุงสี
ครับ
เอาบัดนี้ครับผม ต่อมาครับผมเนาะ ของพ่อใจดีครับผมเนาะ หรือว่านี่ก็พ่อสุดเนาะ
พ่อสุด ตาสุด
ครับผม
น่าสนใจครับ
กูแก้วครับผม
แม่น
อยู่อำเภอกูแก้วครับ
พ่อใจดีเนาะครับ หรือตาสุด
แม่นครับผม
เนี่ยครับ พ่อใจดีคนเดียวกันเลยครับท่านผู้ชม
ก็ถือว่า หลัก 10 บนแม่นมากครับผม ตั้งแต่ถ่ายทำมา
แม่น
หกงวดนะครับ งวดนี้งวดที่ 6 ครับผม
ครับ
จับคู่เขาสี่งวด ครับผม ผิดงวดเดียวครับผม แต่ว่าปักหลัก 10 บนแม่นมากครับผม
ครับ
หลัก 10 บนงวดนี้ก็จะดีให้มากครับผมเนาะ เด่น 7 ครับผม รอง 6 ครับผมเนาะ
ครับ
หลัก 10 ครับผมเนาะ หลัก 10 บนครับผม นี่ครับ 70 นะครับเนาะ
70
ตรงกับของปานี่กับของ
ของคุณปุ้ยบัวใหญ่
ครับผม
หลายสำนักครับ
ครับ
70
มี 7 หลัก 7 ก็มี 70 71 72 73 74 75 ครับผมเนาะ
ครับ
หลัก 6 ก็มี 62 65 68 69 ครับผม หลักล่างเมื่อกี้เขาเมื่อกี้เนี่ยเขา 24 ครับผม 42 ล่างครับผม เด่น 0 กับ 1 ครับผมเด้อ ของ
ครับ
พ่อใจดีครับผมเนาะ เด่น 2 เออ 0 กับ 1 ครับ
0 กับ 1 ครับ
ครับ 20 12 13 91 92 ครับผม นี่ครับ แต่ว่าหลัก 10 แม่นลูกพี่ หลัก 10 ประกันได้แม่น
แม่นครับ แม่น
ครับผม
คือพ่อตาสุดหรือพ่อใจดีนี่ครับท่านผู้ชมครับ
แม่นครับ
หลัก 10 นะครับเนาะก็น่าสนใจ
หลัก 10 แม่น
ครับ หลัก 10 7 นี่ก็ให้มาหลายสำนักเลยครับ
แม่น แม่น
มีมาหลายสำนัก
มาก
ครับ
เพราะว่าส่วนมากนะ ทุกอาจารย์ครับผมที่ไปถ่ายทำมา สูตรเลขจะบ่ต่างกันเนาะ
แม่น
ครับผม สูตรเลขจะบ่ต่างกัน
อาจจะได้สูตรมา
แม่น คล้ายๆ
เหมือนกัน ตรงกันครับพี่น้อง
แม่นครับผม
ครับ แนวทางก็เลยมาคือกันครับ
แม่นครับ
เอา คลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์นะครับพี่น้องครับ
วิเคราะห์เลขครับผมเนาะ มาฝากเอฟซีทางช่องครับผม
ครับ
มื้อนี้ เอา
จะมีสรุปไหมบ่
มีครับผม มี
มีสรุปนะครับเนาะ จะมีสรุป
ตัวที่มักแฮงสุดเอา
ตัวที่มักแฮงนะครับ
แม่นครับผม เอาของบ่าวเฒ่าก่อนเนาะ
บ่าวเฒ่า
ซื้อหลายกว่าหมู่อันนี้ ตัวใดแน่
หลายกว่าหมู่นะครับ
แม่น เสื้อซื้อหนักๆ นะ
นักๆ
ครับ
บ่าวเฒ่ายังชอบอยู่ชุดเดิมพี่น้องครับ
ตัวใดบ่าวเฒ่า
บ่าวเฒ่าบ่ตามกระแสเลขดังครับ ฟันไปเนาะครับเนาะ ครับ 95 85
95 อีกแล้ว
75
95 บ่าวเฒ่าครับผมเนาะ
ครับ
95 ครับผม
ยังฟันอยู่สามชุดครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
คือว่าตามหลักแนวทางมานี่คือเด่นนะครับพี่น้อง คือวิเคราะห์มาแล้วครับ ชนหลายสำนักคือ 72 72 นี่ตัดไปเลย
แม่นแม่น
ตัดไปเลย
ตัดทิ้งครับผม
จะเหลืออยู่
ซื้อยากครับผมเนาะ
70 เนาะครับเนาะ 70 71 73 75
73 บ่แน่นะ บ่าวเฒ่ามัก 95 ติ 85 75
มัก 95 85 75 ครับ ถ้า
มักสามคู่
สามคู่นะครับเนาะ อ๋อ แต่ว่าถ้าสรุปตามแนวทางที่นำเสนอมานี่ครับ คือแนวทางที่มาหลายสำนักก็คือ 7 เด่น 7 ครับท่านผู้ชม
เด่น แม่นๆ ครับผม เด่น 7
ครับ เพราะว่า 72 จังใดก็ฮู้แล้วว่ามันกระแสดังก็ตัดไปเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็น 70 71
ครับ
73 74 75 นี่แหละครับ ถ้าฟันๆ นะครับเนาะ
อื่นพี่ มีอื่นวิเคราะห์อื่นเนี่ย
วิเคราะห์
นักเรียนเนี่ยเป็นแต่เขา
ของพหัสเลยครับ
วิเคราะห์ พหัส
ของผมครับผมเนาะ ของผมก็มีแค่สามคู่ครับผมเนาะ ไม่เปลี่ยนแปลงครับผม ของผมเนี่ย บนครับผมเนาะ 6116 ครับผม แล้วก็ 6006
ครับ
ล่างครับผม 0770 เม็ดเดียวครับผมเนาะ
ครับผม
นี่ครับผม ไม่มีเปลี่ยนแปลงครับผม
แต่
มีแค่สามคู่
07 ก็คือบ่าวเฒ่ากับมักที่พี่น้องครับ แต่ว่าชุดที่เด่นของบ่าวเฒ่าคือสามคู่นะครับเนาะ 95 85 75 นะครับเนาะ แต่ 7 คือมา 75 ครับ
ผมคันมักผม 61 60 70 เนาะ คันมักก็คือ 61 ครับผม
ครับ
61 ครับผมเด้อ
เอา
61 ครับผม ผมว่าบนครับผม บน บน บนอย่างเดียวครับผม 61
มีสำนักใดน่าสนใจครับพหัส
สำนักใดติ
ที่จริงก็มีหลายสำนักเลยครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ อาจจะบ่ได้เรียบเรียง มื้อนี้ถือว่าเป็น
แม่น
เปิด
เอาของปู่ดีกว่า เอาของปู่
578
578 เอา
เอาปู่ 578
ปู่ 578
ปู่ 578
ตัวนี้เนี่ยบ่มี
ปู่ 578 เดี๋ยวได้ครับท่านผู้ชมครับ ปู่ 578
ปู่ 578 ให้มา ให้ผมมานะ บน 73 93 เด้ ล่าง
73 93
ล่างครับผม ล่าง 62 ตัวเดียวเด้ 62 26
แม่น แม่นครับท่านผู้ชมครับ กำลังนะครับ
ของปู่ 578 งวดที่แล้วบ่เข้าครับผมเนาะ แต่ว่างวดก่อนเข้าครับผม เข้ามาสองงวดติดต่อกัน หลังงวดที่แล้ว
ครับ
บ่เข้าครับผม บ่เป็นหยังครับผมเนาะ งวดนี้ก็ถือว่าหน่อยคู่เนาะ ว่าเขาเนาะ
หน่อยคู่ หน่อยคู่ครับ ของ
เลขบ่หลายคู่ครับผม
ฟันให้เลยครับ ตรง
ของปู่ 578 ก็มี
ครับ
จับได้อยู่มั้ง บ่เฒ่า
ๆ เลยครับท่านผู้ชมพี่น้อง
จดไปบ่
เอานี่ครับ
นี่เด้ ครับ
ครับ ชุดบน ชุดบนปู่จะมีครับ 93 นะครับ 53 68 กับชุดล่างนี่คือปู่จะเน้นตัวนี้ครับ 62 ครับ นี่ครับ บ่าวเฒ่าไปตามมาปู่ฟันให้เลย บนสามคู่
บนสามคู่
93 39 53 35 68 86 ปู่ว่าให้เป็นชุดเต็มไหม
คือให้ผมคือมี 73 ผม
บ่มีดิ อันนี้ บ่มี
ให้ผมมี ให้ผมสองคู่เด้ 73 93 ล่าง 62 เนี่ยให้ผมมา
โอ้
ครับ ไปทายมา
ครับ นี่นะครับ ตายฟัน 62 26
เอาบ่าวเฒ่าไป คือว่า 72 มีหมดเลยดับเนี่ยเอา 72
72 ก็มี
มี
ปู่ 578 นั่น
ปู่ 578
ปู่ 578
72
ปู่สายเขมร
แล้วก็
ดับ
ของ อ.ลับแลครับผม แล้วก็มีของ ปู่ 40 บ่มาคือกัน
ปู่ทุ่งฝนกระดับ 72 ครับ แต่ว่าปู่ทุ่งฝนดับบ่ค่อยแม่นเด้อพี่น้อง ดับตัวไหนมาตัวนั้น
72 ของพ่อกับดับ 72 นี่เช่นชยา
อ๋อ เช่นชยา
แม่น
ครับ
ดับ 7 ที่ของพ่อนะครับผม ดับ 7 บนของพ่อครับผมเนาะ
ครับ
เช่นชยาก็ถือว่าแม่นอยู่ครับผม
ครับ เอา คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์นะครับท่านผู้ชมครับ
แม่นครับผม
ต่อไปคลิปหน้าครับ อาจจะได้คัดสรรหรือวิเคราะห์ให้ดีกว่านี้
เอา บ่าวเฒ่าเขียน
เนาะครับเนาะ เอา
เอฟซีทั้งช่องเนี่ย
ครับ
เอาคนละจักคู่
คนละสามคู่
คนละสามคู่
คนละสามคู่นะครับเนาะ
ขึ้นหน้าจอครับผมเนาะ
ครับ เดี๋ยวจังขึ้นหน้าจอให้ท่านผู้ชมครับ
เขียนเลยครับผม
ครับ
แล้วก็ 75 ครับผมเด้อ
ครับ
ประมาณนี้ครับผมเนาะ
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับเนาะ
นี่ครับผม
ขึ้นหน้าจอให้
ครับผม
ครับ ก็ตามนี้
สุดท้ายนี้ครับผมเนาะ
สุดท้ายนี้
ก็ฝากเอฟซีทางช่องครับ
ครับผม
ติดตามนะครับผมเนาะทางช่องอะไรนี่
ครับ กดติดตาม
ขวัญฟ้า
ขวัญฟ้าพาโชคครับผมเนาะ แล้วก็ช่องแม่หมูครับผมแม่หมูพาโชค
ครับผม
แล้วก็ช่อง
บ่าวเฒ่านะครับ
ผมเนาะกับบ่าวเฒ่าครับผม
ครับ ครับผม
นี่ครับ
เอาครับท่านผู้ชมของพหัสกะนะครับเนาะ สรุปให้ครับ พหัสมี 3 คู่บน 6061 ล่าง 70 ครับ ของบ่าวเฒ่าครับเป็นชุดบนล่างนะพี่น้องครับ 95 85 75 ครับ 75 จะกลับไปกะแล้วแต่จะพิจารณาครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้
เอาวงกลมคนเนี่ย
เอา
ผม
วงกลมเนาะครับเนาะ
วงกลมเนี่ยตัวเนี่ย 61 มักแห้งๆ
61
ครับผมแม่น
บ่าวเฒ่า 75
ฝาก
75 ดิ
ฝาก 391 นะครับ
ครับท่านผู้ชม
ครับผมเด้อ
ของบ่าว
ยกขึ้นหน้าจอครับผมเนาะ
ครับ
เอาตามนี้ครับผม
เอาครับ แกสุดท้ายเนาะครับเนาะ
สุดท้ายนี้ครับผมเนาะ
กะลา
ลา
เอฟซีแฟนคลับ
เอฟซีทางช่องครับผม
ครับ พ้อกันคลิปหน้า
เดี๋ยวคลิปหน้าครับผมเนาะ
ครับผม
ครับผม
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากขวัญฟ้าพาโชคด้วยนะครับเด้อ เอฟซีของบ่าวเฒ่าครับ